อุปมาเรื่องลาซารัสกับเศรษฐีมีเศรษฐีคนหนึ่งแต่งกายด้วยเสื้อผ้างดงามมีชีวิตอย่างสุขสบายทุกวันและมีขอทานคนหนึ่งชื่อลาซารัสซึ่งนอนอยู่ที่ประตูรั้วของเศรษฐีผู้นี้ร่างกายของเขาเต็ไมไปด้วยบาดแผลและต้องรออาหารที่ตกลงมาจากโต๊ะของเศรษฐี สาราจะต้องพักพ่อนที่เหลือให้ฉันทำเองเถอะแต่ผมอยากทำให้นะครับฉันเป็นห่วงสุขภาพของเจ้าจะไม่สบายนะผมแข็งแรงอย่างกับซาดาว,วิเชนาะแม้จะไม่แข็งแรงเมื่อกับตอนที่พระองค์ฆ่ากอลแอดแต่หมายถึงแข็งแรงเท่ากับหลังจากที่วันฆ่ามาแล้วห้าสิบปีเอาละทนหน่อยนะฉันจะเอาอาหารมาให้เพียงพอสำหรับเราทุกคนเลยทีเดียวลนะ ไม่ต้องหรอกตอนนี้เป็นเวรของฉันที่ต้องไปหาอาหารสุขภาพของเจ้าอ่อนแอเกินไปไม่เป็นไร<อ>ดูแลลูกของเธอเธอเขาต้องการเธอ <c oughs> เยามันออกไปและให้จับได้นะว่าวที่เหลือเพขอทานที่ประตูรั้วน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่ไข่อยากกินมันไม่มีทางไปอยู่ที่อื่นร้องหน้าทารายังให้อาหารมันอยู่ตลอดเวลานะแต่มันละอายใจที่จะปล่อย้เขาอดตายนะครับมันละสิทางความอับอายฉันทําให้ทางกับประสาทฉันเหมือนสลัมอย่างนั้นน่ะแต่ถ้าผมให้อาหารเขาก็จะตายนะครับท่านเศรษฐีได้โปรดเถอะครับแล้วทําไมล่ะ แกก็ความเมตตาสองสารของแกคิดว่ามันเป็นคุณธรรมอย่างนั้นเหรอมันก็แค่ความอดแอและความทั่วร้ายของคนเท่านั้นแหละนะโอ้ยครับท่านเอาละออกไปไล่มันออกไปหรือไม่ท่านจะจัดการกับมันซะเองนรีบไปลาสะละสะัละสะลาสลัสเอาลุกขึ้นนั่นเพื่อของท่านแล้วนั่นนะเอาออกไป เอาไปเอาไปไปลรีบไปซะนายผมบอกว่าเขาจะเครียดท่านถ้าท่านอยู่ตรงนี้นะอ๋อเหรอใช่ให้แย่งให้ไอ้ข้าอ๋อลาสลาสลาสต้องรีบลุกขึ้นนะถ้านายผมมาพบข้าเราก็อ้วงดียังไงจึงขัดคำสั่งข้าโทษครับนายลีกไปฉันจะแสดงให้แกเห็นวิธีไล่ขอทาน อย่างน้อยเขาก็มีประสาทรับรู้ที่ดีที่จะตายกว่าจะถูกชันจัดการเอามาันออกไปจากที่นี่เห็นไหมล่ะความเมตตาของเจ้าให้อะไรกับเจ้าบ้างแต่จะถูกเคี่ยนหลังเห็นไหมเชิญมาเถอะลาซารัสมากับเราเถอะ ซาลาสผู้น่าสงสาร ฉันคือบิดาอับราฮัมขอต้อนรับสู่บ้าน ไม่ไม่นะไม่ไม่จริงเป็ไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็ไปไม่ได้ฉัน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 อยู่น้ำจังเลยฉันอยู่น้ำโอ้ขอแห้งไปหมดแล้วท่านอับราฮัมบิดาอับราฮัมโปรดช่วยผมด้วย ผมหิวน้ำจังเลยผมดื่มอะไรก็ได้ให้ลาสลัสช่วยเนิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นผมด้วยเถิดแปลวไฟนี้มันร้อนโอ้ลูกเอ๋ยจงจำไว้ว่าเมื่อยังไม่ทวิตอยู่ในโลกเจ้ามีมากเกินไปและลาสลัสวอนขอความไม่ตาจากเจ้าตอนนี้เขาสุขสบาย และเจ้าต้องทนทุกข์ทรมานเราไม่รู้จะช่วยเจ้าอย่างไรเพราะว่าระหว่างเรากับเจ้ามีเหวใหญ่ขวางอยู่ซึ่งไม่มีใครสามารถข้ามผ่านไปได้เราไม่สามารถข้ามไปหาท่าน และเรไม่สมัครข้ามหาหรอกนถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นอย,อย่างน้อยที่สุดให้ให,ให้ให้ส่งส่งลาสารัสไปเตือนพี่น้องของลูกเพื่อให้พวกเขาเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อพวกเขาจะได้ไม่ต้องตกลงในสถานที่ที่น่ากลัวเช่นนี้นะครับน้องของเจ้ามีคำสอนของโมเสสและบนดาประกาศศพแล้วให้ เเชื่อฟังท่านเหล่านั้นเถิดไม่ไม่เกิดผลหรอกครับท่านบิดาบราหัมถ้าท่ามีคนตายกลับไปบอกเขาจึงจะเชื่อนะครับท่านบิดาอับราฮัมถ้าพี่น้องของเจ้าไม่เชื่อฟังโมเสสและบรรดาประกาศก่แล้วพวกเขาก็จะไม่เชื่อใครแม้กระทั่งูนที่ตายแล้วกลับคืนชีวิตมาเตือนเขา <c ười>